สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐณัฏฐ์ อิ่มนุกูลกิจครับ เลขที่ สิบหก ห้องมหานทีครับ วันนี้จะมาทำไข่เค็มสูตรไข่เค็มอัญชันครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมครับ หนึ่ง ไข่เป็ดครับ สอง เกลือทะเลครับ สาม ดอกอัญชันครับ สี่ น้ำเปล่าครับ ห้า ที่คนครับ หก ที่กรองครับ เจ็ด ถ้วยตวงครับ แปด โหลใส่ไข่เป็ดครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาไข่เป็ดของเราเนี่ยนะครับ ไปล้างเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับ ก็ให้เราเอาไปล้างเลยนะครับ เวลาล้างนะครับ ก็ให้เราเบามือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไข่เป็ดก็จะแตกได้นะครับ เราก็ทำความสะอาดไข่เป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เราก็จะเอาไข่เป็ดนี้นะครับ มาเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ จะเช็ดด้วยผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ นี่เราก็เช็ดทำความสะอาดไข่เป็ดจนแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเอาน้ำเปล่าครับมาต้มนะครับ โดยเราใช้น้ำเปล่าสามถ้วยตวงครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดแก๊สกันเลยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องรอให้น้ำเดือดกันก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือทะเลครับ ก็คือเกลือนี้นะครับ ก็จะมีปริมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ก็ให้เราใส่เกลือลงไปเลยนะครับ เอาช้อนคนนะครับ คนเกลือไปเรื่อยๆจนเกลือละลายหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราใส่ดอกอัญชันหนึ่งขีดลงไปนะครับ ซึ่งดอกอัญชันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็ให้เราคนดอกอัญชันไปจนน้ำกลายเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ ตอนนี้น้ำอัญชันของเราก็ เดือดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการกรองเอา ดอกอัญชันออกกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการปิด แก๊สเลยครับ แล้วพอเราปิดแก๊สแล้วนะครับ ก็เราก็พักน้ำอัญชันของเราไว้นะครับ ให้เย็นสนิทเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำอัญชันของเราก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมากรองดูกันว่าจะมีสิ่งสกปรกอะไรหรือเปล่าครับ นี่ครับก็มีสิ่งสกปรกนิดนึงครับ แล้วก็กรองออกมาจนหมดแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นไข่เป็ดที่เราล้างทำความสะอาดและเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใส่ขวดโหลกันนะครับ ให้เราใส่อย่างระมัดระวังนะครับ แล้วเราก็จะเทน้ำอัญชันของเราลงไปนะครับ ตอนนี้ไข่มันก็ลอยใช่ไหมครับ เราก็เลยจะเอาถุงพลาสติกที่ใส่น้ำเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพื่อกดให้ไข่มันจมนะครับ จากนั้นเราก็ เอาฝาปิดนะครับ นี่นะครับเราก็เอาไข่เป็ดใส่ลงไปกับน้ำอัญชันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ดองเอาไว้เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ